อ่อนตัวนี้ก็ได้
บางคนก็ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสมัยก่อนเนาะครับเนาะโอ๊ยไปเด็กเป็นเด็กเลี้ยงงัวเป็นเด็กเลี้ยงควาย จนยาก
เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวมาตลอดแล้วก็แต่พอเกิดมานี่ก็ใหญ่มานี่ก็เลี้ยงวัวเลย
เออ อืม อืม
กระเท้าของมือนี่แหละ
ครับ เพิ่นกินดีอยู่ดีแล้วเดี๋ยวนี้นะเพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นก็จะได้บอกลูกบอกหลานเพิ่นว่าเนาะ สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแอดก็จะพามาเยี่ยมมายามเด้หลังจากบ่าวแอดพาไปเบิ่งตลาดโคกระบือเนาะหลายๆบ่อนเนาะครับเนาะของจังหวัดนครพนมของเฮาบัดนี้อ่าบ่าวแอดก็สิพามาสอบถามเนาะครับเนาะการที่ ผู้ที่เลี้ยงอ่าวัวขุนส่งโพนยางคำเนาะครับเนาะจากคุณพ่อเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามมาถามมาไถ่เบิ่งเนาะครับเนาะการที่จะเลี้ยงวัวขุนเนาะครับเนาะเสริมสร้างรายได้มันมีต้นถกต้นทุนแบบใดงัวลักษณะแบบใดที่เพิ่นขุนเพิ่นเป็นมืออาชีพเนาะครับเนาะบ่าวแอดก็อยากมาเรียนรู้ตามบ่าวแอดมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าท่านพ่อเพิ่นสิพาเว้าแบบใดเนาะครับเนาะตามมาเบิ่งกันนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่คือเก่าเด้อครับเด้อตามบ่าวแอดมาเบิ่งกันครับว่าจะเป็นจังไดเนาะครับตามบ่าวแอดมาครับ ตามบ่าวแอดเข้ามาเบิ่งเลยนะครับ มาชมกันเนาะครับเนาะว่างัวลักษณะแบบใดเพื่อที่เพิ่นเอามาขุน ตัวนี้เพิ่นจะเป็น ผู้เลี้ยงอยู่ในหมู่บ้านนะครับเนาะบ้านบุตรอ้นใหญ่ตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเราเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลี้ยงมานานแล้วเนาะครับเนาะเนี่ยตั้งหลายตัว วิธีการก็จะมาบอกแนะนำเนาะครับ
เศร้ากว่า
วิธีการอ่าเลี้ยงวัวขกวัวขุนเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะบ่าวแอดก็ชอบมาศึกษาหลังจากที่พาไปดูเนาะครับเนาะตลาดโคกระบือหลาย ๆ ที่ที่เราไปเลือกเนาะครับเอาลวกเลือกงัวแบบใดที่เราจะเอามาขุนแบบใดที่เราจะเอาเอาสมควรที่รูปลักษณ์แบบใดเนาะครับเนาะตามมาเบิ่งกันครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็นคุณพ่อนะครับ คุณพ่อหยังเนาะครับ
คุณพ่อของเรา
คุณพ่อเฮืองนามสกุลหยังเนาะครับ
บุตรสา
บุตรชาเนาะครับเนาะอันนี้ผู้เพิ่นเลี้ยงมาจักปีแล้วครับพ่อเลี้ยงงัวขุนน่ะ
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้ว เป็นอ่ารายได้
เป็นสมาชิกพลยังคำ
เป็นสมาชิกพลยางคำ
เป็นอันอันรายได้เสริม
รายได้เสริม
รายได้เสริม
เนาะครับ อืมหลังจากมีการกรีดยงกรีดยางพร้อม
เออมันมีของเสริมเฮาบ่ได้พอได้เฮาทำนา
ครับ
พอดีเฮาเลี้ยงวัวเป็นอาหารเป็นเสริม
ครับ
เสริมรายได้
ครับ ทีนี้อ่าจากก่อนก็เลี้ยงงัวธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
เลี้ยงวัวธรรมดา
อืม
อันนี้วัวธรรมดาก็มีนี่เอาไว้เอาเอาลูกมันขุน
ครับ ครับ
ผสมเอาแล้วก็ขุนลูกมัน
อืม เราจะบ่ต้องไปหาเนาะครับ
บ่ต้องไปหาคำหามีงัวแล้งแล้วก็เฮาก็เลี้ยงสบายบ่เฮาบ่ได้เสียทุนปานใด
อืม ครับ
คำเฮาซื้อหลายก็เฮาลงทุนหลายเฮาก็บ่ได้หลาย
อืม
เฮาก็ให้มีงัวลูกคอกนำ
อืม
มีลูกคอกนำเฮาก็เลี้ยงงัวลูกคอก
ครับ
นี่ก็ลูกคอกนี่นี่ก็สิขุนได้ตัวนี้ก็ได้
ครับ อันนี้ลูกคอกเบิดเนาะครับ
เออลูกคอกอันนี้
เนี่ย
อันนี้ก็เอาลูกมันขุนนี่
ครับ อันนี้แม่แม่นบ่ครับ
ลูกมันก็เดี๋ยวแต่ลูกมันไปไล่ลูกมันมาก็ดู
อืม เนี่ย แม่เนาะครับเนาะ ลูกคอกเพิ่น อ่า สูตรของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ จะเลยมีผลัดเปลี่ยนตลอดเนาะครับเนาะ บ่ต้องไปตามตะลงตลาดเหมือนที่บ่าวแอดไปเนาะครับเนาะ
ขุนได้แม่นี่นะ
อืม อันนี้พันธุ์คอเลยเนาะครับพ่อ
เออพันเขาเลยนี่
อืม งาม
เอองาม
มากๆเลย เนี่ย เพิ่นจะไว้ซ่อน เพิ่นว่าเทคนิคของเพิ่นเนาะครับเนาะ
อืมจะไว้ซ้อน
อ่า การเป็นกินอยู่เด้อซะครับ การเลี้ยงงัว พ่อให้อาหารแบบใดครับ
อยู่กิน อาหารเฮาก็เอามาจากอันสหกรณ์โพนยางคำเฮา
อืม
เอามาแล้วเพิ่นจะมาส่งให้เป็นเดือนเป็นเดือน
อืม ๆ
เฮาก็สิลงเอาเดือนนึงก็มันก็สองหมื่น
อืม
สองหมื่นก็กินบ่เบิดดอก
อืม
สิ้นเดือนมาก็เฮาก็เอามาใหม่มันก็ก็เอาบ่หลายเอาไปเท่าเล็ก
แต่แต่ละตัวเนี่ยครับพ่อ อั่นใช้ค่าใช้จ่ายหลายบ่
แต่ละตัวนะเขาให้กินตัวละกิโลต่อต่อต่อเวลา
อือ ๆ ๆ
เดือนนึงเขาให้กินเบิดหกกระสอบ
อืม เนี่ย
เดือนนึงหกกระสอบเดือนซุ่มขุนซุ่มใหญ่
เนี่ย ไอ้ที่ ที่ขุนอยู่จักโตครับพ่อ
หกตัว
อั่น หกโตเพิ่นว่าเนาะ ไปเบิ่งกันเดี๋ยวพ่อพาเข้าไปเบิ่งกันครับ
ขุนอยู่หกตัวเดียว อันนี้ก็มีมีเบิดขุนได้เบิดนี่
เนี่ย
งูลูกลูกคอกแล้วสบายบ่ได้ซื้อหลาย
บ่ต้องไปหาตาม
เออ
อ่า ตาม ตามตะลงตลาดนะ เรามีของเราเองเนาะพ่อเนาะ
อาหารตามตลาดเขาก็มีพ่อมีเอาเขาก็บ่ได้ลงทุนหลายเขาลงทุนโทอาหารให้เขา
อืม เนี่ย ประสบความสำเร็จเนี่ย
เออเขาก็ผ่อนไป
อืม ถ้าลูกหลานคนใดมือใหม่
ถ้าลูกหลานอยากได้กับผู้ใดอยากได้ก็เลี้ยงเลี้ยงต่อไป
มืออืม มือใหม่นี่เขาคิด เฮ็ดจั่งใดน้ออยากเลี้ยง แบบเราเอาเข้าเป็นสมาชิกแบบใดครับพ่อ
สมาชิกนะคันเขาเปิดก็จังเข้าได้คันเขาบ่เปิดแล้วเข้าบ่ได้
อืม ครับ ถ้านั้นเราก็เลี้ยงงัวธรรมดารอก่อนเนาะ
มันมันมีเวลาอยู่
แบบขุนแบบระยะสั้นก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เออหาหางัวมาเลี้ยงถ้า
อืม
ซ้ำเขาเปิดเขาเปิดแล้วจังเข้า
ครับ มันบ่แม่นเข้าง่ายง่ายเนาะพ่อเนาะ
โอ้บ่ได้เข้าได้ง่ายๆเด้อ
อืมเพิ่นเป็นสมาชิกจนสิบเจ็ดปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออสิบเจ็ดปีแล้ว
ยาวนานเนาะครับเนาะ เนี่ย เพิ่นก็แถวบ้านก็ที่บ่าวแอดอยู่นี่ก็ ก็เพิ่งจะมีคนมือใหม่ทั้งเบิดเนาะพ่อเนาะที่มาเลี้ยงเนาะ
มือใหม่ เออ
เนี่ยเพิ่นอยู่เก่าอยู่แก่เลย
อันคนเก่าแต่พอพอนี่แหละคนเก่า
เนี่ย เพิ่นเลี้ยงก่อนหมู่ก่อนพวกนะ
เลี้ยงโกนหมู่
เนาะ
แล้วก็ขยายมาให้ลูกเลี้ยง
อืม
สองคนเลยลูกอะไร
อืม
เลี้ยงคือกันเบิด
เนี่ย สูตรของเพิ่นน่ะ อ่า เพิ่นเลี้ยงมาสิบเจ็ดปีเนาะ เพิ่นมีงัวของเพิ่นเองอยู่ในคอก เดี๋ยวบ่าวแอดพา
แล้วก็เขาก็หางัวมาเลี้ยงเองแหละ
อืม มาเลี้ยงเองเนาะครับ
ผสมเอา
ผสมเอาไว้เป็นตัวซ้อนที่เราจะปล่อย อ่า สี่ห้าตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
เนี่ย ความรู้จากคุณพ่อ จากประสบการณ์ที่ยาวนานสิบเจ็ดปีเนาะครับ เลี้ยง
นี่นี่นี่ก็ลูกคอกนี่ที่ได้ขุนแล้วบางนี่ก็ได้นี่สองตัวนี่
เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ลูกคอก
ลูกคอกเบิด
คำว่าลูกคอกได้เกิดจาก อ่า
เกิดจากครับผสมเอา
อืม
ผสมเอาแม่พันธุ์มันเขาต้องเลี้ยงแม่พันธุ์มีแม่พันธุ์ไว้
อืม ครับ
แม่พันธุ์ไว้แล้วเขาก็ผสมมาแล้วก็เขาก็ขุนลูกมันต่อไป
อืม
เกิดแม่มันแก่มาแล้วเขาเป็นสมาชิกเนี่ยเขาให้ขุนเขาบ่แม่นสมาชิกเขาบ่ให้ขุนงัวที่มันอายุแก่ก็ได้
ครับ อืม แม่นเบิดบ่ครับนี่งัวที่ อ่า อันแถวนี้นะบ่อนเราจะมาเลี้ยงเป็น
เป็นแม่พันธุ์นี่แม่พันธุ์นี่แม่พันธุ์ใหญ่นี่
แม่พันธุ์ อืม
แม่พันธุ์ใหญ่ช่วงนั้นก็แม่พันธุ์ได้ลูกมันแล้วก็เอาแม่มันเข้าขุนน่ะ
ครับ สมมุติ อ่า ตีคร่าวๆ สมมุติว่า อ่า ราคาเท่าใดครับ แม่นตีคร่าวๆนะครับ แม่ แม่พันธุ์นี่น่ะ
แม่พันธุ์นี่นะ
ครับ
ถ้าถ้าเฮาขายส่งสหกรณ์มันก็เกือบแสนไปแล้ว
ตัวนี้น่ะบ่ครับ อืมจักปีแล้วตัวนี้น่ะครับ
มันใหญ่
แม่พันธุ์ตัวเนี้ย
ตัวนี้หาก็ได้หาก็ได้ลูกสามโต
อืม ครับ น่ะ มีแต่ตัวงามๆ อันนี้ก็ลูกคอกตัวขาวๆเนี่ยนะครับแม่นเบิด
ลูกคอกเบิดนี่
รอขุนเบิดได้แม่นบ่ครับลูกนะ
รอขุนเบิดเตรียมขุนเบิด
เนี่ย เนี่ย
มันได้ลูกออกมาแล้วก็
สิบเจ็ดปีได้ครับเพิ่น
ขุน
อ่า ทำเกี่ยวกับ อ่า ส่งวัวขุนโพน ให้โพนยางคำ เพิ่นเป็นสมาชิกมายาวนานก่อนหมู่ก่อนพวกในปัจจุบันเนาะครับเนาะ เนี่ย คุณพ่อเฮืองของเราเนาะครับเนาะ เนี่ย เนี่ย เพิ่นจะพาไปเบิ่ง
นี่ก็เลยบักนี่ก็เตรียมสิออกแล้ว
เพิ่นบ่บ่หวงวิชาเดะ เพิ่นให้ลูกให้หลาน สอนลูกสอนหลานตลอด อันนี้ก็
บักนี้ก็เตรียมสิออกแล้วนี่
อืม
ได้สิบเจ็ดได้สิบห้าเดือนแล้วนี่
อืม สิบห้าเดือนแล้วเตรียมออกแม่นบ่พ่อ
อ่าสิบห้าเดือนเตรียมแล้วนี่
เนี่ย
อันนี้ก็ลูกคอกนี่
อืม
ลูกคอกเขามีแต่รายได้เลยลูกคอกเขายังบ่ได้
อืม เราบ่ต้องไปลงทุนเนาะครับเนาะ
เขาแต่เสียข้อหัวหาร เออเสียเท่าโคหาร
อืม เนี่ย
ค่าอันตัวมันบ่ได้เสีย
ค่าตัวไม่ได้เสียเลยนี่ ได้ มีแต่ได้กับได้ลูกคอกน่ะ
อืม
เนี่ย เนี่ย อันนี้สิบห้าเดือนแล้วแม่นบ่พ่อ
สิบห้าเดือน
รอออกแล้วเนี่ย
เออรอออกแล้วสุดนี้รอออก
เนี่ย เนี่ย รอ รอออกเบิดเลยเนี่ยเนี่ย
อืมรอออกนี่ก็รอออก
เนี่ยทำรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยเนาะครับเนาะ นี่ก็ขุนบ่ครับพ่อเนี่ย
คุณเบิดแล้วนี่คุณเบิดแล้วนี่
เนี่ย ในคอกของพ่อนี่ขุนนี่จักโตครับ
คุณหกตัวละ
หกโตเนี่ย
อยู่นี่อยู่คอกในซุมนี้ชุมใหญ่นี่สี่
เนี่ย
นี่สองนี่คอกกาบ้านงัวแรง
เนี่ย สูตร สูตรง่ายๆของคุณพ่อก็คือเรามีทุนแล้วเราก็เอาซื้องัวมา อ่า ผสมเองเนาะพ่อเนาะ
เออผสมเอง
ไว้เป็นตัวซ้อนแม่นบ่ เราบ่ต้องไปหาตามตลาดเหมือนที่บ่าวแอดพาไปดูเนาะครับเนาะ
ผสมแล้วก็ซ่อนไว้เอาก็
อันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกที่คน อ่า ยังมือใหม่เนาะครับเนาะ ที่ไม่มี อ่า งัวซ้อนเนาะครับ เพิ่นจะไปหาบ่าวแอดก็พาไปเบิ่งตามตลาดโคกระบือต่างๆเนาะครับเนาะ อันนี้
นี่ก็ได้ง่ายแล้วจังน้อยก็ได้คุณแล้วนี่
อืม อาหาร ส่วนอาหารเด้ซะพ่อ เปลืองอยู่บ่ครับ
อาหาร ฮะ
เปลืองอยู่บ่ครับอาหาร
กะก็บ่เปลืองปานใดห
อัืม
วอาหารนี่ เฮาก็ประหยัดนำแหละเฮาก็หาแนวอื่นมาเสริมนำ
อืม มัน มันจำกัดอยู่บ่ครับพ่อว่าตัว ตัว ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งต้องเบิดจักกระสอบ จักกระสอบ
กะเขาแต่แต่แต่เขาบอกคำเบิดหกกระสอบ
ต่อตัว
ต่อตัว
ต่อเดือนบ่ครับ
แต่เฮาหักบ่ให้ถึงปานนั้นดอกเพราะว่าเฮาก็ประหยัดทุนเฮา
อืม เสริม เสริมอย่างอื่นไปแหน่
เออเอาอย่างอื่นมาเสริมแบบขี้มันขี้เป็นห้ำจังซั่นล่ะ
อืม อืม ครับ
คำเฮาจะเต่าหัวอาหารให้กินกะเฮาก็เบิดทุนเฮาหลาย
อืม เนี่ย
พยายามหาตัวอื่นช่วยนำ
เนี่ย ความรู้เนาะครับเนาะ จาก อ่า รุ่น รุ่นสู่รุ่นเนาะครับเนาะ
เออรุ่นสู่รุ่นแล้ว
เพิ่น อ่า บ่เคยหวงวิชา คนอีสานบ้านเราเนาะครับเนาะ อันนี้คุณพ่อเพิ่นก็อยู่ อ่า บ้านโนนอ้นใหญ่ ตำบลคำพี้ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม พ่อเฮืองของเรานามสกุลหยังเนาะพ่อ
บุตรชา
บุตรชาเนาะครับเนาะ พ่อก็ได้เลี้ยงมายาวนานเนาะครับเนาะ เนี่ย ได้มอบให้ลูกก็สองคนแล้วเนาะ สืบต่อเนาะ
เออลูกก็เลี้ยงสองคนเนี่ย
เลี้ยงไปนำเข้าโควตา เนี่ย ต้องรอเนาะครับเนาะ อ่า สมาชิกท่านใดที่คิดอยากจะเลี้ยงวัวขุนเนาะครับเนาะ มันจะมีขุนระยะสั้นด้วยเนาะครับ รอพลางๆไปก่อนเลี้ยงงัว
เออต้องรอกระเท้า
เพิ่น
สหกรณ์เปิด
แม่น สหกรณ์เพิ่นจะเปิด แต่ตรงนี้น่ะคือคนทำเยอะเนาะครับเนาะมาเลี้ยงวัวเยอะ
มันเยอะ
เป็นสมาชิกเยอะตรงนี้น่ะ
มัน ก็ต้องงดไว้ก่อน
ครับ อ่า พ่อ อันแล้วอัน ถ้าเป็นงัวน่ะต้องเป็นงัวพันธุ์คอเลยอย่างเดียวบ่ครับ
พันเขาเลยก็ได้คำไม่ไม่งัวแรกเกิดงัวเกิดเฮางัวแรงเฮาน่ะบามันก็ได้
อืม แต่ที่โพนยางคำน่ะต้อง
แต่แต่ที่ซื้อที่ซื้อน่ะสำคัญน่ะให้เอาเขาเลย
อืม แต่ถ้า อ่า ได้ยินมาเนาะครับเนาะ ไอ้พันธุ์บราห์มันนี่เราบ่ได้
ลูกผสมเฮาลูกผสมน่ะได้
อ๋อเอาไปเป็นลูกผสม
เออลูกผสม
อืม
ถ้าผสมมาโอ้ยเฮาไปสิสมบามันนี่เฮามันแม่เขาเลยสมบามันเฮาก็ได้ขายเฮาก็ได้ขุนทำเฮาซื้อเนี่ยเขาบ่คูณให้
อืม อืม
เขาบ่แม่นงัวแรงบ่งัวลูกเกิดเฮาบ่ได้
อืมคำว่าแหล่งนี่ก็คืออยู่ในคอกของเรา
เอออยู่ในลูกเกิดมันได้เลี้ยงได้ขุน
เออ แปลเป็นภาษา อ่า ภาคกลางเนาะ ก็เป็นคอกของเราเอง
เออ
คำว่าแหล่งเนาะครับภาษาอีสาน
บ่แม่น บ่แม่นลูกเกิดเนี่ยเอาเขาเลยอย่างเดียว
อืม แต่จำกัดบ่ครับ อยู่อัน อ่า อ่า เอ่อ ที่โรงไอ้โพนยางคำเพิ่นก็ให้เลี้ยงเฉพาะ อ่า พันธุ์คอเลยแม่นบ่ครับ พันธุ์บราห์มันบ่บ่ได้
เออพันธุ์เขาเลยพันธุ์บามันเพิ่นก็ส่งเสริมแต่สมาชิก
อืม เนี่ย ความรู้ของคุณพ่อเนาะครับ แนะนำเนาะครับเนาะ การเลี้ยงวัว เพิ่นบอกว่า เนี่ย เพิ่นก็บ่แม่นแต่ แต่เลี้ยงแต่งัวอย่างเดียวนะ เพิ่นก็เฮ็ดแบบผสมผสานเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับเนาะ
เออเลี้ยงใหม่นำได้นี่น่ะ
เออเพิ่นก็เฮ็ดทำหม่อนไหมพร้อมเดะ เพิ่นยังอนุรักษ์เนาะครับเนาะ
เลี้ยงใหม่ได้เลี้ยงใหม่ได้
เดี๋ยวเห็นลิบๆ ตรงนั้นน่ะคือเพิ่นเลี้ยงไหมเนาะครับเนาะ
เพราะเลี้ยงใหม่นี่ก็เลี้ยงบ่ได้นี้เลี้ยงเลี้ยงส่งบ่ได้ส่งอันศูนย์ศิลปาชีพผู้กรุงเทพผู้ใดวังผู้ใดวังในหลวง
จะหาไม่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้ พู้น อืม อืม
ส่งพลกรมพลกรมศิลปาชีพ
อืม เพิ่นก็เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมด้วยเนาะครับเนาะ
เป็นสมาชิกของเพิ่น
เนี่ย
เอาตัวนั้นแหละมาเสริมนำ
อืม เลี้ยงลูกเพิ่นน่ะ เบิ่งแหน่ เพิ่นเลี้ยงงัวซื่อซื่อพี่น้อง อ่า ลูกก็เป็นผออก ผอ. เบิดแหละ ส่งจบเบิดทุกผู้ทุกคนเป็นครูเป็นนายเบิดแล้วเนาะครับเนาะ พ่อ แม่นบ่พ่อ
เออลูกก็ได้ทำการทำงานแล้วก็งัวนี่ละเบ้อ
อืม อืม
อุดหนุนมางัวควาย
เพิ่นก็อันดับหนึ่งแหล้ว เพิ่นอยู่ในบ้านเนี่ย เพราะว่าคนแรกของหมู่บ้านเลยเดะครับเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย นี่แหละบ่าวแอ๊ดก็อยากให้
ขอบคุณ ม่อนใหม่นี่ก็เลี้ยงประจำ
อืม
บ่ได้ย่าม่อนใหม่
อืม
เพราะว่าเป็นสมาชิก พระราชนี
อืม
เลี้ยงใหม่ส่งเพิ่น
อัน อ่า ในงัวใน ในที่ ที่พ่อ อั่น เลี้ยงไว้จักโตครับ ที่บด อ่า รอ อันแบบเราผสมเองของเราในคอกเนี่ยนะ
รออยู่ในนี้หันรออยู่
จักแม่ครับ
สาม
อืม
หนึ่งสองสาม
ครับ
รอ
รอ รอขุนแล้ว
สี่ทั้งตัวน้อยนั่นแหละ
เออ ตัว ตัวนี้ แล้วก็ตัวเล็กตัวนี้เนาะ
เออ
ตัวนี้งามขนาดเลยเนี่ยพี่น้อง
งามเลย
สวยขนาดเลยเนี่ย เนี่ย ลูกคอกทั้งเบิด ไปใส่พี่น้อง เงินทั้งนั้นพี่น้องรายได้นะ เพราะว่าหยัง เราจะเปลืองแต่แค่หัวอาหารเพิ่นว่า เนี่ย เพราะว่ามันเป็นลูกคอกอยู่ในคอกของเราที่ขุนเอง สับเปลี่ยนเราบ่ต้องไปหาตามอืม
เฮาบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ไปซื้องัวซื้อควาย
ซื้อแต่อาหารให้กินนี่
อืม เนี่ย คือได้กับได้ตัวเนี้ยลูกคอกเนี่ย ที่อื่นเขาจะพอเราบ่มี อ่า งัวที่เราจะผลิตเองเนาะพ่อเนาะ
เออผลิตเอง
เราก็ต้องเปลือง
ต้องหาเตรียมงัวแม่พันธุ์มาไว้
ต้นทุน อืม
คันได้แม่พันธุ์ฮอดห้าตัวแล้วนี่โอ้ยบ่ต้องซื้อดอก มันสิได้ครบปี
ปีหนึ่งก็ ปีหนึ่งก็ได้ห้าโตแล้ว
เออปีนึงก็ได้ห้าตัวแล้ว
ครับ เนี่ย แม่น แม่น แม่นอันนั้น อันนั้นหลายก็ได้ ได้แฝดเนาะ บักคักน้อยนักเนาะครับเนาะ
เออได้แค่ อืม
เนี่ย นี่ก็เป็นความรู้จากคุณพ่อเรืองเนาะครับเนาะพ่อเรืองของเราเนาะครับเนาะ
นี่ก็บอกว่านี่ก็
เพิ่นบอกเนี่ย
นี่ก็ใหญ่แล้ว
อืม อืม ธุรกิจเพิ่นบอกลูกบอกหลานขอคำแนะนำ
ได้ลูก
บ่าวแอ๊ดก็อยากรู้เนาะครับ บ่าวแอ๊ดก็อยากมาศึกษาเนาะครับเนาะ กับคุณพ่อ อ่า ก็เลยมาเบิ่งเนี่ย พอบ้านเราก็มีนี่ บ้านเราก็คือมี เอ่อ คุณพ่ออยู่คนแรกเนาะครับ แล้วก็กระจายออกไป
เออขยายออกไป
รุ่นต่อรุ่นเนาะพ่อเนาะ
สามคนสองคนสองสองคนและลูกก็ได้
อืม อืม
ให้เขาเลี้ยงมาเป็นของเขาอะนะ
อืม
แต่ก่อนก็เลี้ยงก็พอนี่แหละ
อืม
อันนี้ก็ให้เขาเลี้ยงกับเขาบัดนี้
พอดีเขาเปิดพอดีก็มีโอกาสเนาะครับ
เขามีเขามีทุน ถ้าช้าก่อนเปิดต้องมีโอกาส
อืม เราต้อง
ช่วงนี้เขายังสงักก่อนมันงัวหลาย
ครับ เริ่มแรกพ่อไปรู้จัก อ่า สหกรณ์โพนยางคำได้จั่งใดเนาะครับ ตอนเริ่มใหม่ ๆ พู้น ตำอิตำอ้อ
ตอนเริ่มใหม่ๆนี่ก็ได้ยินข่าวเขา
อืม
พอขุนงัวขุนงัวก็เลยว่าแสวงหาไปหาเขาเนี่ย
อืม เรามีเลี้ยงงัวงัวธรรมดาอยู่แล้วเนาะ
ไปหาแล้วก็ไปหาประธานเออไปหาประธานเขาประธานเขาก็เลยวันที่เขาว่าเจ้าคือบอกเข้าไปตำบลหนองสังพ้น
แต่ก่อนเนาะ อืม
นะตำบลอำเภอธาตุพนมแต่ก่อนน่ะ
ครับ
ก็เลยไปประธานพนมเขาเลยเลยแนะนำให้มายอดซาด
อ
บันืไกลเขาว่าเนี่ยอย่ามาบันไก่นี่
ม อืม
ให้ไปยอดซาดบ่มันไกลเนี่ยก็เลยไปยอดซาด
อืม
ไปก็เลยว่าคุยกับประธานเขาประธานโอเคให้แล้วก็มาเฮาก็เตรียมหาซื้องัวมาขุน
อืม
ช่วงนั้นผักงัวคนบ่หลายเด้สมาชิกบ่หลาย
แม่นช่วงนั้นน่ะ คนยังบ่ฮิตกัน
ทีนี้สมาชิกหลายเดี๋ยวนี้
ครับ และก็เรื่องราคาบ่มีตกเนาะพ่อพ่อเนาะ
บ่มีตกราคา
อยู่นี่คือมาตรฐาน
เออมาตรฐาน
คือเท่าใดก็เท่านั้นตามกิโลของเราเลย
เพราะพื้นเฮาเฮาขายมันนี่เนาะ
ครับ
ซากมันก็เฮาก็ได้น้ำมันอีกได้ซากมัน
อืม แล้วกระดูกมันนี่ได้ยินข่าวว่า
ขายเออได้ค่าดูค่าซากนี่
อ่า อืม
ค่าไขมันอีกเด้บาดนี้
อืม
ค่างูแลกเกิดอีกได้งูแลกเกิดก็ได้ได้นี่
อืม
เขาก็คิดให้ได้งูแลกเกิดมันเป็นได้ซื่อๆได้
อืม ครับ
งูแลกเกิดเราก็ได้แหละราคามัน
อืมแรกเกิดก็ได้เนาะครับเนาะ
แลกเกิดก็ได้
งัวเสียชีวิตได้ในกลุ่มเด้ซะพ่อ
ได้เบิด
อืม เพิ่นเก็บไว้อยู่เนาะ
เพิ่นเก็บเพิ่นบ่ได้ทิ่มดอกสมาชิกอะ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็คือว่างัวตายนี่เราก็เก็บส่ง
อืม
ส่งเสริมกันได้
ครับผม
ตัวละซาวละซาวนี่ก็ตัวละซาวนี่เขาก็มาเก็บ
อืม ถ้ามีห้าตัวก็ร้อยหนึ่งแบบนี้บ่ครับตัวละซาวตัวละซาว
เออมีห้าตัวก็ร้อยหนึ่งเออตัวละซาว
ที่ อืม
เขาก็ส่งเสริมกันคือกับคนเฮานี่ไป
อืม
เก็บสงเคราะห์กันคือคนเฮานี่แหละ
ขุนนี่ อ่า เฮ็ดจั่งใด มีสูตรอยู่บ่ครับ ให้มัน งัวขุนเราอ้วนแบบนี้น่ะครับ อ้วน
โอนก็เฮาก็หาห้ำให้กินนำ
อืม
อาหารเฮาก็ให้กินอาหารให้ให้กินอาหารเพียงพอหาอ้วน
อืม
คำให้กินอาหารขาดๆเขินๆน้ำก็ให้ขาดๆเขินๆบ่อ้วน
อืม
ต้องให้กินน้ำโออาหารน้ำตาลก็เอามาให้เฮาก็ต้องเอามาให้กิน
แล้วก็ แล้วเวลาเลี้ยงเนี่ยก็มีเกิดปัญหาหยังอยู่บ่ครับ
เวลาเลี้ยงน่ะ
ครับ มันมี
ก็บ่ก็
มันมีปัญหาหยังอยู่บ่งัวเรา
ก็บ่มีปานใดเดะล่ะ
อืม
บ่มีปานใดเดะ
อืม
งัวเฮาอยู่ดีมีแรงอยู่ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
คันงัวเจ็บงัวไข้เฮาก็โทรไปหาสหกรณ์ลงมาฉีดยาให้
อืม
เพราะว่าเขารับผิดชอบเด้เฮาสิขายขายบ่ได้
อืม
เฮาจะขายก็ผิดเขา
อืม
เฮาเป็นเข้าสมาชิกเขาแล้วเฮาขายบ่ได้เดะ
ครับ ครับ
งัวเป็นหยังเป็นหยังต้องแจ้งเขาสิลักขายบ่ได้ลักขายเนี่ยเขาจับ
อืม อืม
เขาปรับเฮามันเป็นหยังเป็นหยังเฮาต้องบอกสหกรณ์รู้จัก
อืม เนี่ยเห็นไหม
เพราะว่ามันเข้าบัญชีเขาเบิดแล้วนี่
อืม
งัวทุกตนทุกตัวนี่น่ะ
ตีเบอร์ไปแล้ว
มีเบอร์แล้ว
อืม
มีเบอร์หูก็มีนี่
เนี่ย เนี่ย เห็นไหม
ต้องมีเบอร์หูเด้อันคุณน่ะ
ครับ อืม
ต้องตีเบอร์หูไว้
ครับ
เอาเบอร์หูมันมีตัวชุมนั้นมีเบอร์หู
อืม เดี๋ยว
โอ้โห
เบิ่งบ่าวแอดสิพาเบิ่งรีวิวเบิ่งแหน่ เนี่ย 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 เรื่องเลี้ยงวัวขุนมันดีอย่างหนึ่งเนาะพ่อเนาะ คือบ่ต้องไปหาไปปล่อยตามซอกตามสวนหายาก อยู่บ่อนเก่าเนาะ
เออนี่เบอร์เบอร์หูเขาเขาติดไว้นี่หูมันน่ะ
อืม อืม มันจะมีเหลือง ๆในหูนะครับ
บ่เห็นบ่เห็นตัวเล็กมันสิเห็นตัวนั้น
เนี่ย เนี่ย มีความรู้นะครับเนาะ
นี่มันมันห้อยอยู่ในหูมันน่ะ
บอกลูกบอกหลานเพิ่นก็
เออ
หลายซอกก็ได้ เพิ่นก็ให้ลูกให้หลานไปเฮ็ดต่อเนาะครับเนาะ
ลูกหลานอยากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดเลยครับมันนี่ครับมันมีนี่บ่ได้ลงทุนหลายปานใดดอก
อืม อืม เนี่ย เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับเนาะ
เออ
คุณพ่อเฮืองเพิ่นบ่
ได้ครอบครัว
อ่า หวงวิชาเห็นบ่เนี่ย
บ่ให้มันขาดน้ำ
อืม
บ่ให้มันขาดอาหารน่ะ
อ่า เวลากินเดะซะครับ
อ้วน
กินจักมื้อครับพ่อให้
เวลากินก็สามมื้อมื้อเอ่อสามมื้อเช้าแลง
อืม
สองมื้อเช้าแลง
อืม เนี่ย เนี่ย มีแต่ตัวงามๆเบิด
เตรียมเพื่องไว้เดี๋ยวเตรียมเพื่องให้มันหลาย
อืม
ขี้มันก็ได้ขายเลย
อืม
ขี้มันก็ขายแต่ละปีก็เป็นหมื่นพุ่นได้บ่ได้แม่นน้อยได้ขี้มันน่ะ
อืมเบิ่งแหน่พี่น้องเห็นบ่
ขี้มันนี่ตกแรงมาเขาก็มาจองแล้วนี่
บ่ได้พ้อกันเนาะ อืม
ขี้มันน่ะ
อืม
ทำขายเป็นซอกซอกละห้าสิบบาท
อืม ของเพิ่นหักห้าสิบบาทเนาะครับ
เออเขาก็มามาเหมาเขาให้เขาแล้วข้อละหมื่นละหมื่น
อืม
ได้ได้ขายขี้มันก็ได้
อื ม ส่วนนั้นก็ไปเฮ็ดไอ้เม็ดอันนั้นเนาะ
เออเขาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังเขาเนี่ย
อ่าปุ๋ย ปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังที่เขา
เออ
หาน่ะครับ
เขามาหาไปน่ะ
อืม
บางคนก็ไปใส่สวนยางไปใส่นา
ครับ
บางคนก็ไปผสมเฮ็ดปุ๋ยน่ะ
อ่า ข้อควรระวังในการมือใหม่เพิ่นอยากเลี้ยงนี่นะครับ มันมีหยังแหน่ครับ พ่อบอกแหน่ว่าเราต้องเริ่มต้นแบบใด
เฮาก็เริ่มต้นกับคอกแล้ว
อืมคอก
นี่คอกนี่เฮาปูซีเมนต์น่ะ
ครับ
คอกสะอาดเฮาก็ได้ได้นี่
อืม
เขาก็ให้ได้คอกสะอาดนี่
อืม
งัวสะอาดคอกสะอาดเฮาไปขาย
อืม
เขาบอกว่างัวสะอาดคอกสะอาดได้เงินเบิด
อืม
บ่ได้แม่นอันนี้ได้คอกเฮ็ดสกปรกบ่ได้แล้วคอก
ครับ
ต้องมื้อเช้ามาต้องเฮาต้องทำความสะอาดให้มัน
อืม
บ่ให้มันเปื้อนหลายเปื้อนอยู่หั้นบ่หลาย
อืม เนี่ยก็เป็นวิถีชีวิตแบบคนบ้าน
เออ
ๆ ของเราเนาะครับ เพิ่นเลี้ยงแต่งัวอย่างเดียว เพิ่นส่งลูกจบ
เลี้ยงแต่งัวอย่างเดียวแล้วก็แต่ก็แต่ใหญ่มาแล้ว
ตั้งสามสี่ คนน่ะเนาะพ่อเนาะ เป็นครูเป็นอาจารย์เบิดแล้ว
เออเลี้ยงลูกก็ขายงัว
อืม เบิ่งแหน่
ต่อมาเลี้ยงใหม่ตื้มบาด
อืม เพิ่นก็มาเลี้ยงไหมส่ง
เออเลี้ยงใหม่สืบอีกบาด
ศูนย์ศิลปาชีพเนาะครับเนาะ
เออศูนย์ศิลปาชีพ
อืม
สกลพุ่นแหละ
เบิ่ง ของสกลของเรา เบิ่งแหน่ เดี๋ยวบ่าวแอ๊ดจะให้ดู ตัวนี้ยังบ่ได้ปล่อยแม่น ยังบ่ได้อันนั้นแม่นบ่ครับ
ยังยังบ่ทันปล่อยแค่นี้
แค่สองตัวแม่นบ่พ่อ
เออ
ตัวใหญ่มากเลยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้แหละคุณก้อนหมู่กับบักเถิกนั่นกับอีนี่แหละตัวนี้แหละอ้วนแล้วเดี๋ยวนี้
อืม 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 ขอบคุณคุณพ่อเฮืองของทับบุตรชาของเราเนาะครับ สำหรับความรู้ของวันนี้เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ขอบคุณจากใจเนาะครับเนาะอ่า
เออ
ลูกหลานก็มาหา อ่า แนวทางเนาะครับ เพื่อสิคนที่อยากรู้ว่าเป็นหยังงัวขุนแบบใดเฮ็ดแบบใด อ่า มื้อนี้ก็ขอบคุณจากใจเลยเนาะครับเนาะ ขอบคุณมากครับผม
คร
ครัับ
บ
เนี่ยงัวงามๆถ่าย เนี่ย รูปลักษณ์สวยงามเนี่ยลูกคอกนะพี่น้องเนี่ย มีอยู่สี่ตัวพ่อบอกเนี่ย เนี่ย เนี่ยของพ่อเรืองของเรานะครับเนาะ พ่อเรืองของเราเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิแต่อย่างเดียวได้ผสมผสานลูกเต้า เพิ่นก็กรีดยงกรีดยางเนาะครับเนาะ เนี่ยเบิ่งแหน่ห้าหกตัวรอปล่อยแล้วเนี่ย มีแต่ลูกคอกทั้งเบิด ประสบการณ์ของเพิ่นน่ะเฮ็ดมาสิบเจ็ดปีได้พี่น้องของคนบ้านมดอ้วนใหญ่ตำบลคำพีอำเภอนาแกของเราเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมายามเนาะครับคอกงัวของเพิ่นเนาะครับเนาะ เบิ่งแหน่เพิ่นมีแนวความคิดนี่เห็นบ่ อ่า มันต้องบ่ได้ลงทุนหยังเลยเพิ่นว่าบ่ได้ลงทุนอ่าที่จะไปหาอ่างัวจากคอกอื่นมาซ่อนเลยเพิ่นเฮ็ดเองเลี้ยงเองเนาะครับผสมเองเนาะครับเนาะเบิ่งแหน่เนี่ย เนี่ยแม่พันธุ์ของเพิ่นน่ะ เนี่ย เนี่ย พออ่าชุดนี้ได้ลูกออกมาเพิ่นก็สิเตรียมซ่อนเนาะครับเนาะ อ่า เสริมเนาะครับเนาะอ่าตัวที่เพิ่นปล่อยออกไปเนาะครับเนาะเนี่ยเบิ่งนะมีแต่ลูก คอกเนาะครับเนาะเนี่ยขุนได้หมดเนาะครับเนาะ เนี่ย อ่าการที่เราจะขุน อ่าส่งโพนยางคำต้องเป็นพันคอเลยเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นอ่างัวเนื้อโดยตรงเนาะครับพี่น้องนี่ความรู้พอสังเขปเนาะครับที่บ่าวแอดได้มาถ่ายทอดได้มาสัมภาษณ์มาถามมาไถ่เนาะครับกูรูเนาะครับเนาะ ยาวนานทั้งสิบเจ็ดปีเนาะคนแรกของหมู่บ้านก็ได้ก็ว่าได้เนาะครับเนาะจึงได้มีรุ่นลูกรุ่นหลานเขามาอีกเนาะครับเนาะเนี่ย งามๆทั้งนั้นเลยเนาะครับ เนี่ย สร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังเลยเนาะครับเนาะเป็นอาชีพที่น่าจับตามองเลยเนาะครับเนาะแต่ก็อย่างว่าแหละมันก็ไม่ได้เข้ากันง่ายๆเนาะครับเนาะที่จะเข้าไปในอ่า ส่งโคขุนพลยังคำเราเนาะครับเนาะต้องเป็นอ่าหลายขั้นตอนเนาะครับน้องต้องใช้เวลาเนาะครับรอกันเนาะครับเนาะอ่าแล้วก็เลี้ยงวัว ถ้าท่านผู้ใดมักเฮาก็เลี้ยงแบบระยะสั้นไปก่อนเนาะครับเนาะรอก่อนเนาะครับเนาะแล้วเขาจะเปิดรับสมัครแล้วค่อยเข้าไปเนาะครับเนาะตามสายตามญาติเนาะครับเนาะเพิ่นสิแนะนำเองเนาะครับเนาะ บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมเนาะครับอ่าสิฮ้องเป็นฟาร์มของเพิ่นก็ได้เนาะครับเนาะอ่าของคุณพ่อเฮืองบุตรชาเนาะครับเนาะบ้านบุตรอ้นใหญ่ตำบลคะพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะครับเนาะอ่าบัดนี้บ่าวแอดกับคุณพ่อเฮืองสิขออำลาพาจากเนาะครับเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเนาะครับเนาะบุญยูสู้ค้ำรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมฮักหลายแพงหลายนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนาแกคือเก่าเด้อครับไปแล้วเด้อครับครับบ๊ายบายครับ เนี่ย
อืม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ